งแม่ทางเธออุ้มอง พ่อชาลีชมนางมัดสีแม่กันเรยาอุ้มแก้วกันหา กุมารีออกตามเสด็จ พระสามีละเดินจอพระรี มาในไพร ที่พาโกเน ก็อ่อนอับนะเฮ้ยเย็นเย็นเย็นระเย็นเย็นเย็น ระยะ ลงไรไร ฉันนี้น้อยน้อยน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำนาพี่ไร อยู่บนยอดยางละบางหวน พระไทยก็ให้ ระคางคิดถึงสุรางที่เคยเรียงกลอ นะที่เคยเรียงกลอ ว่าแจ้วแจ้ว แล้วแววเสียงนะสนอ สำเนียงชนีวานเรียกพวงโวย โวย โวย ทำไม ไม่หอยให้เมียชื่นใจ ว่าเราลิงข้างเกิดเกิด เกิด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  นั่นนะว่าบางลิงลมนะบางก็ลอยกลิ้งกลมนะตามลม พระพายไปจับตาโกนเกิดเกิดเกิด เกิด นะเอ้ย เอ้ยแล้วตะเกียกตะกาย ตะกายตะกายละตะกาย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  ตะกายตะกายตะกาย แล้วหอกอาย ละเหตุลอยละเหมือนเราทั้งสี่ มาเดินไพรละไม่เห็นนะจะมีใครก็จะมาติดหนอตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำ น่าเป็นกรรมในมาปล่อยซะ ให้เลื่อนลอยจากพาง รามาสิเอ้ยแม่นกอาสาในริกามันส่งมาเสียงจ้า ช่างนาฟังแม่นกอาสาในริกาเด็กที่นอกวางนั้นนำมันส่งเสียงดังเอ้ยวังเวงไพร ที่พาก่อนเดินก่อนอับ ไว้เย็นเย็นเย็นแต่เย็นเย็นเย็นก็ระยา ลงไรไรสี่กษัตราก็คลาใครเข้าสู่พง ไพรพนาง ดอนเออ